มีใครที่ยังใช้รองพื้นหรือว่า cushion แต่งหน้าแล้วหน้าหนาหรือว่าหน้าหยาระหว่างวันแบบนี้บ้างครับ มีไหมลองเมนมาหน่อย ตอนนี้เทรนด์ผิวงานใสผิวกระจกแบบสาวเกาหลีเนี่ยไม่เงารองพื้นมาอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือการใช้ primer หน้าเงานั่นเอง เวลาแต่งไปปุ๊บเนี่ยหน้าจะไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลย ตัวนี้เขาจะให้มาเป็น primer หน้าเงานะครับใช้ตัวเดียวแทบไม่ต้องใช้รองพื้นและ cushion เลยนะครับทาแล้วก็จะรู้สึกว่าผิวจะมีความฉ่ำความ glow สุขภาพดีแบบเนี้ยแทบไม่เห็นรูขุมขนเลยนะครับวิธีการใช้เนี่ยลงมอยเจอไรเซอร์กันแดดหรือว่าบำรุงก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย primer ตัวเนี้ยเป็นตัวสุดท้ายก่อนออกบ้านได้เลยครับ เวลาเกลี่ยเนี่ยเขาก็จะให้มีความเงาความวาวแบบนี้ เวลาเจอกับแสงแดดไปปุ๊บเนี่ยแสงส่องมาสะท้อนกลับทันทีและผิวสวยมาก อารมณ์เหมือนได้งานแต่งงานผิวเจ้าสาวของคนเกาหลีเลยนะครับ เหมือนน้ำกลิ้งบนผิวหน้าเหงื่อไหลออกมาปุ๊บเนี่ยรับรองว่ารอดแน่นอนครับ ถ้าใครเป็นคนผิวหน้ามันไม่ต้องกลัวเยิ้มเลยครับ เพราะตัวเนี้ยจะสามารถเซ็ตผิวฉ่ำวาวแบบไม่มีความมัน ให้ผิวตอนออกแดดเนี่ยคือฉ่ำมาก อยากได้ผิวที่มีความเล่นแสงมากขึ้นเหมือนคนที่ผิวสุขภาพดีเหมือนทำรีจรันมาเนี่ยตัวเนี้ย primer หน้าเงาเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน